สวัสดีค่ะ บัวบุษบง story ยินดีต้อนรับนะคะ คลิปนี้จะพาทุกท่านไปชม สวนสาธารณะคลองช่องนนทรีค่ะทุกคน ซึ่งเป็นสวนสาธารณะที่อยู่บนคลองช่องนนทรีนะคะ ตามมาค่ะทุกคน ค่ะบัวบุษบงก็ใช้วิธีการเดินทางโดยนั่งรถไฟฟ้า BTS นะคะ ไปลงที่สถานีช่องนนทรีค่ะทุกคน หลังจากนั้นก็เดินไปตามทางเชื่อม ซึ่งเป็นทางสกายวอล์กนะคะ จากสถานีช่องนนทรีค่ะ ซึ่งในระหว่างที่เดินบนทางเชื่อมหรือสกายวอล์กนี้นะคะ ท่านก็สามารถที่จะเช็คอินถ่ายรูปนะคะ กับตึกสวยๆบริเวณนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งบรรยากาศของบริเวณนี้นะคะ เหมือนกับเราไปต่างประเทศยังไงอย่างนั้นเลยค่ะทุกคน เราเดินต่อไปอีกนิดนึงนะคะ เมื่อถึงสิ้นสุดของทางเชื่อมนะคะ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นทางเข้าสู่สถานีรถ BRT ของกทมค่ะ ส่วนทางด้านขวามือนะคะ ก็จะเป็นเส้นทางที่จะเข้าสู่สวนสาธารณะคลองช่องนนทรีค่ะทุกคน สวนสาธารณะแห่งนี้นะคะ ก็เป็นสวนสาธารณะที่สร้างคร่อมอยู่บนคลองช่องนนทรีค่ะ เลียบไปกับถนนนราธิวาสราชนครินทร์นะคะ ซึ่งครอบคลุมพื้นที่ 3 เขต คือเขตบางรัก เขตสาทร และก็เขตยานนาวาค่ะ พื้นที่ของสวนสาธารณะก็เริ่มต้นจากส่วนที่ตัดกับถนนสุรวงศ์ถนนสีลม ถนนสาทร ถนนจันทร์ ถนนรัชดาภิเษก และก็ถนนพระรามที่ 3 ต่อเนื่องจนถึงแม่น้ำเจ้าพระยา ระยะทาง 4.5 กิโลเมตร เป็นทางเดินสองฝั่งคลอง มีระบบบำบัดน้ำเสียใต้ดินแยกจากน้ำในคลองค่ะ สำหรับที่มาของโครงการสวนสาธารณะคลองช่องนนทรีนะคะ ก็ เริ่มต้นเมื่อพ.ศ. 2550 ในสมัยของนายอภิรักษ์โกษโยธิน เป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะ ท่านได้มีแนวคิดจะพัฒนาพื้นที่คลองสาทรและคลองช่องนนทรีให้เป็นพื้นที่สีเขียว โดยใช้คลองชองกเยชอนในกรุงโซลประเทศเกาหลีใต้เป็นต้นแบบนะคะ แต่ว่าไม่สามารถทำได้เนื่องจากติดขัดเรื่องงบประมาณ หลังจากนั้นก็ได้ศึกษาและก็ทำประชาพิจารณ์กับประชาชนในพื้นที่นะคะ ซึ่งประชาชนในพื้นที่90%นะคะ ก็เห็นด้วยกับการพัฒนาโครงการคลองช่องนนทรีนะคะ จนกระทั่งได้เริ่มก่อสร้างในสมัยของ นายอัศวินขวัญเมืองเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครค่ะ สวนสาธารณะคลองช่องนนทรีออกแบบในลักษณะสวนสาธารณะกลางถนน คลองช่องนนทรีมีความกว้าง 15 เมตร ทางเดินเลียบคลองทั้งสองข้างออกแบบให้มีทางเดิน จุดนั่งพักผ่อน ทางวิ่งออกกำลังกาย ทางจักรยาน เครื่องออกกำลังกายที่เหมาะสม มีการปลูกต้นไม้ รวมถึงปลูกต้นนนทรีอันเป็นเอกลักษณ์ตามชื่อคลอง ตกแต่งด้วยไม้ดอกไม้ประดับ มีลานกิจกรรม มีน้ำตกซึ่งเป็นน้ำในคลองที่บำบัดแล้ว แยกจากน้ำทิ้งที่อยู่ด้านล่างในท่อระบายน้ำใต้คลองค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือสวนสาธารณะคลองช่องนนทรีนะคะ ซึ่งเป็นสวนสาธารณะอีกแห่งหนึ่งของกรุงเทพมหานคร ซึ่งอยู่ในย่านใจกลาง ย่านธุรกิจที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของกรุงเทพมหานครค่ะ สำหรับท่านที่จะเดินทางไปยังสวนสาธารณะแห่งนี้นะคะ ขอแนะนำว่าท่านควรจะไปในช่วงเวลาเช้าๆ หรือช่วงเวลาเย็นๆนะคะ เพราะจะได้ไม่ร้อนนั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งในช่วงตอนเย็นนะคะ ทราบว่าจะมีการเปิดไฟด้วยค่ะ ก็ทำให้บริเวณนี้สวยงามแปลกตาไปอีกแบบหนึ่งนะคะทุกคน ซึ่งนอกจากจะเป็นสถานที่ออกกำลังกาย เป็นสถานที่ให้ประชาชนมาพักผ่อนหย่อนใจแล้วนะคะ ขอบอกเลยว่าที่นี่นะคะมีจุดให้เช็คอินถ่ายรูปสวยๆ เยอะมากๆเลยนะคะทุกคน แล้วก็การเดินทางก็แสนจะสะดวกสบายนะคะ ไปได้หลายเส้นทางเลยค่ะทุกคน ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบัวบุษบง story ด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ